สวัสดีค่ะ เจอกันเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บผักป่าเช่นเคยนะคะ ใครที่ว่าอยู่เยอรมันนะคะ แล้วก็อยากจะเก็บผักป่านะคะ บางชนิดก็กินได้ บางชนิดก็กินไม่ได้ เราก็ต้องศึกษาให้ดีๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บยอดเบียร์กันนะคะ ทำไมถึงเรียกว่ายอดเบียร์นะ คนไทยเขาก็เรียกยอดเบียร์ค่ะ แต่ภาษาเยอรมันก็เรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ เขาเอาผักชนิดนี้นะคะมาทำเบียร์นะคะ เอามาหมักเป็นเบียร์นะ รสชาติเป็นยังไงก็จะออกคล้ายๆเบียร์ค่ะ มีรสขมนิดหน่อยนะคะ ก็เขาจะขึ้นก็ประมาณนี้ค่ะ ช่วงเมษาพฤษภาเช่นกันนะคะ จะยอดแก่ก็จะขมมากหน่อยนะ ต้นไม้นะคะ ลองมาชมต้นไม้ต้นนี้ดูนะคะ บางคนถ้าเกิดว่าดูไม่ชัดก็จะคิดว่าเป็นรังนกนะคะ แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูว่าผักที่มีพิษสะสมนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ จะคล้ายๆกันค่ะ
สะออนไหลเก็บเก็บโลดเก็บโลดเพื่อนเพื่อน
ที่หยอดใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาเก็บน้ำกันพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ยดูสิ
เก็บน้ำกันเฮา
โพดโพโมบักแตง
เอาเลยพี่พี่น้อง
เด็ดเอาเลยเรา
เออ
อืม
ข้าแต่สะอ่อนบ่ได้เก็บดอกมื้อนี้
ถ่ายคลิปอย่างเดียวเราอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพจทางบ้านเราได้ดูนะว่าเอออยู่เยอรมันก็มีผักป่ากินนะจ๊ะ
แฟนเพจได้เบิ่งเนาะ
อืมบ่อดเด้อ
ไม่อดนะจ๊ะ
ต้องศึกษาค่ะ
โควิดก็เข้าป่าอยู่
แต่ว่าต้องศึกษาเนาะ
อืม
จะกินผักก็ต้องศึกษานะจ๊ะ
ใส่เก็บหมัวเก็บ
ศึกษาคนที่เขามีประสบการณ์ที่เขาเคยกินแล้วนะ
เคยกินเขาศึกษาอ่านหนังสือหนังสือค่ะ
บางคนก็เห็นเหมือนกันก็ไปเก็บมันก็ไม่ได้นะ
อู้ขี้แหกหัวซักเอา
มันก็ต้องศึกษาดู เนี่ยยางแบบแบบเนี้ย เนี่ย ดูดูไว้
ยังไม่กินนะ
หนูพิมพ์
ฮะ
พิมพ์ทำคลิปเสร็จนะ เอาไปทำแจ่วบอกทำแจ่วแล้วก็ลวก
เดิน
พี่ยังไก่สองร้อยนี่เลย
เดิน กายเห็นอย่างนู้นน่ะ สองยอดนู่นเห็นไหมเนี่ย
อยากเก็บไปเถอะเก็บไปเถอะเมื่อกี้ขาใครรุด
เนี่ย ยอดเบียร์
รองเท้าหลุดออก
เกินเกินเกินแปดนาทีแล้วนึกว่า
เนี่ยเห็นไหม
ให้น้องมันกินแซ่บให้น้องมัน
เอาละ
นู่นเห็นไหม
นี่ มึงกินแซ่บให้น้องมันพูดเก่ง
คลิปนี้จะยาวหน่อยนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าสนุกเก็บอยากจะให้ดูกัน มันเยอะ เผื่อบางคนยังไม่รู้ไง
เอาง่ายๆไปเลย
ก็ไปศึกษาก็ไปดูคลิป
โอ้ยหนูคิดพอแล้วนี่ล่ะคลิปที่ว่าอันอันอันคนนั้นเพิ่นว่ากินได้
บางคนก็อยากกินนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่มีที่เก็บทุกป่านะ เป็นบางป่านะที่มีเนี่ย
มีบางบ้านเขาก็ซื้อมาปลูกเลยจ้า
บางบ้านก็ซื้อมาปลูกนะ บ้านพี่มันก็มีนะ
จ้ะ
ขุดเหงาอยู่หลังบ้านมีเด้
แต่ว่ามันก็ไม่เออ แต่ว่ามันก็มีไม่พอให้เก็บกินไง
มันบ่งาม มันบ่งาม
เนี่ย
อุ้ยเห็ดหูหนูนี่เคยเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องนี่
เฮ้ยเห็ดหูหนูก็ม
เห็ดหูหนูนี่
ี My God
นี่นี่เห็ดหูหนูนี่
ได้เจอเห็ดหูหนูแล้ว เห็นแต่คนอื่นเขาเก็บนี่ไงเราก็มาเจอเห็ดหูหนู
เออ เห็นบ่นี่เห็ดหูหนูนี่
เก็บไปเลยบื้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากกินจังเลยเนี่ยเห็ดหูหนูนี่
เยอะบ่จ้า
เออเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
มันต้องมีอีกใช่
เออ
เนี่ย
ถ้ามันเคยมี
เนี่ยเห็นไหม
เออใช่
อืมเนี่ย
เออบอก
เบิง
เห็นไหม
แล้ว
เบิง
อุ้ยเอาไปใส่ยำนะเมื่อวานทำไมไม่ใส่ยำกินวะเฮ้ย
โอ้ย
เมื่อวานได้ไหมล่ะ
มาวันนี้ไปเมื่อวานพูดเป็นตลก
เออ อีหลี เพื่อนสาว
พูดไปเรื่อย
เพื่อนสาวกูบวมแล้ว
เห็นบ่ว่าตาดีเว้ยเห็นมาทุกอย่าง
เห็ดหูหนูก็มีนะคะทุกคนเห็ดหูหนูเห็ดหูหนู
เออเห็นทั้งเห็ดเห็นทั้งนก
อ่า เออแกตาดีว่ะเฮ้ย
ก็บ่เห็นงอก เอาแล้ววะ
เพิ่งแกเคยเห็นเห็ดหูหนูมาอยู่เยอรมันกี่ปีแล้ววะเนี่ย
เอาแล้ววะ เดี๋ยวเอาถุงให้ก่อนเด้อ เห็นบ่
นะ
พี่น้องมันเป็นประโยชน์ตามันนี่
เออ ตาดีแท้
เอาใส่ถุง
อ่ะ
ทั้งเครื่องเอาถึงบ่นั่น
ถึงอ่ะ
ฮะ พี่เต็มอยู่พี่
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 
พี่มาตั้งพี่มาตั้งพี่มาถ่ายตั้งพี่
เห็ดหูหนูก็มีนะจ๊ะทุกคน นี่ ไม่ง้อแล้วเมืองไทยอ่ะเก็บเห็ด
โอ้ยมือเขาส่องบ่ได้
กลับบ้านเมื่อใดก็เก็บ
เก็บเห็ดหูหนู
นู่ เก็บเห็ดหูหนู
เออ เบิ่งในคลิปไงเห็น วิธีเก็บก็เก็บน้ำเขาล่ะ เขาเคยเก็บคือกัน
เนี่ย
ศึกษาเอา
เห็นไหมเขาศึกษาเขาก็ยังได้เก็บเห็ดกินเห็นไหม
โอ้ยได้แกงอยู่เด้อ
ได้ยำอยู่เนาะ
อืม
น่ะเห็นไหมมันอยู่ในเครือนะจ๊ะเนี่ย
บ่แม่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้ไงเบิ่งเห็ดหูหนูไง
เครือแบบนี้ค่ะ เนี่ย
ที่ยืนสร้างนี่สร้างเห็ดหูหนูด้วยนี่
เนี่ยถ้าเกิดมันเลื้อยมาแบบนี้มันก็จะอ้วนหน่อยนะเห็นไหม
เก็บแล้วอะไร
เราก็เก็บไปเลยนะจ๊ะ
อยู่ข้างในก็
ยอดใหญ่ๆไอ้น้อง
นี่
แสดงว่าหนูไม่เห็น
นี่ เข้าไปข้างในเนี่ยเก็บไปเลยเนี่ยเห็นปะ
เก็บผักก็เก็บแต่ผักนี่ดีเห็ดก็บ่เบิ่งหนูก็บ่เบิ่ง
บ่เบิ่งแล้วตาบ่ดี
บ่เบิ่งหยังจักอย่าง
เอาเอาพักอย่างเดียววันนี้ หาอันยอดพักซื่อๆกับตาลายแล้ว
เขาเขาป้าต้อง
เก็บสนุกนะแต่กินไม่เท่าไหร่เนาะ
เออ
มาว่าเนาะ
แช่ตู้เย็นไว้
ได้เก็บ
น้ำอยากแช่ตู้เย็นไว้
เก็บเอาบรรยากาศ เอาความสนุกสนานไป
แซ่บอยู่เด้กันไปกินกันน้ำพริกปลาทูก็ได้
อืม เดี๋ยวจะไปทำน้ำพริกปลาทูกินกันเรา กับลวกผักนี่แหละ ยอดเบียร์นี่แหละ
เก็บอีกพี่อ้อยเขากินเยอะอยู่เขาชอบกินผัก
คิดอยู่คิดอยู่บ่ได้กินโดนบ่ได้กินโดนละ บ่ได้กินโดนแล้วคือกัน น้ำพริกปลาทูนะ
เออป่นปลาทูเนาะ
อ่อนปลาทูเผ็ดเผ็ด
เออฉันก็จะไปถึงป่าไอ้กระเทียมอีกได้สิ
เออเฮาก็ผ่านไปเฮาก็บ่ต้องเก็บดอก แม่นบ่บุ
ไหนดูสิโอ้โห
แม่นบ่บุ
ยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย เยอะแยะเลยอ่ะ สนุกเก็บเลย
อะไร
ยอดเบียร์นี่ไง
ก็เผื่อคุณนายอ้อยอย่าให้เขากินอันนั้นบอกเขา
ยอดเบียร์เนี่ยเห็นไหม
ไม่ต้องเก็บ นะ
มีเวลากินหรือเปล่า
เมื่อก่อนไม่เห็นนะเทียม
ฮะ
ยิ่งฝนตกนะยิ่งขึ้นมาสวยเลยนี่เห็นไหม
ก่อนพี่ไม่ได้พาเองเดินทางนี้ไง ตอนนี้เราเปลี่ยนทิศเดินแล้วไงเมื่อก่อนพี่ก็หาเลยพี่เดินตอนนั้นพี่ก็ตาพี่ก็ซอมแซม
เนี่ยเห็นไหม ดูสิ
โอ้โหเยอะมากเลย
ยิ่งนี่ยิ่งเยอะอะ มานี่ยิ่งเยอะเลยอะ ดูสิ
โอ้ยหลง บอกว่าพี่อ้อยเอาผักไหม ยกนิ้วโป้งเอาเอาวะ
เมื่อไหร่
เนี่ยส่งหา เอายอดเบียร์ไหมเอาเอาวะ ไปกับน้องยาเดี๋ยว พี่ยาเหมือนกันเลย
ดูอันนี้ยิ่งเยอะทุกคน
ป้ากากสากอยู่สั้นสุดโลกสิบเลยอยู่พุ่นน่ะ
ไม่โอ้ย my god my god my god
เอ็งเก็บไปเอ็งไม่เอ็งไปหัวเราะทำไม
my god my god
เก็บยังล่ะ
นี่นี่ก็
ทุกคนก็สอนผักกันทุกคนเลยเห็นไหม
พี่อ้อยเขาก็ไอ้นี่
เห็นไหม
เผื่อคนนั้นคนนี้ไปเรา
พี่อ้อยก็รอกินสิ
เก็บไปเผื่อเพื่อนๆนะจ๊ะทุกคนทานก็
อืม
ไม่หมดป่าก็ไม่หยุดนะ
นี่แหละเขาว่าคนไทยไปที่ไหน
เย่
ที่นั่นผักหมด
คนไทยไปที่ไหนก็วอดวายหมด
เดี๋ยวจะเก็บเผื่อ
วอดวายหมด
เผื่อพี่การกับไอ้นิวเลยนี่
โอ้โหดูสิ
คนไทยกินหมดทุกผักนะคะ
เพื่อนเยอะแยะ เพื่อนกี่คนก็เอาไปฝากหมดทุกคน
นั่นที่นี่
อืม
เด้อ คนบางคน
ฮะ
คนบางคนเป็นหลักเพื่อผู้นั้นผู้นี้ นี่นะเด้อ
ดูมันเลื้อยขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เกลือ
อวบอัน
ไม่เมียนี่ได้จะทุบเอวหัวเราะนี่มันแบบ
มันก็กินคนเดียวมันนะ มันจะเอาไปทำไมเยอะแยะล่ะ
คุณนายอ้อยถ้าใครมาเอาฝากพิมพ์มาด้วยนะ
ทำไมอีกอะ
ไก่
มีค่ะมีเหรอมีไข่เหรอ
ยังไม่ได้มาเลยไม่รู้
กลับบ้านก่อนแล้ว
ไม่มีเน็ตวะ โทรหาไอเมย์ไม่น่าเห็น
อะไร
อืม
อืม เออ
มันสิแจกบ่ได้แล้วก็เมียสิดาบนี้
มาเป็นเครือเลยมาเป็นกลุ่มๆเลยเห็นไหม
เน็ตไม่มี
เริ่มท่าหอดเขี้ยมเปล่าหลาย ขาแตกเขือปานอัน
อืมไม่ต้องค่าหรอก
โอ้อันนี้หุ้ย
อยากอยู่ได้สิยาก
เฝ้า
อันนี้เก็บอันนี้เก็บยอดเก็บยอดไม่ยาวนะเก็บยอดสั้นๆ
อืม
กลัวอันนี้ไง หนูเหมือนกัน
เก็บหวบอย่างเดียว
เก็บบวบๆอย่างเดียว
เลือกเก็บเอาพี่มันเยอะ เอาแต่เอาบวบ
มันคุยกันเลยเนาะ ข้าวข้างใน
โอ้โหเข้าไปข้างในยิ่งยิ่งลึกยิ่งยาว
ยิ่งเยอะยิ่งงามอ่ะ
อือฮึ เห็นไหม เก็บไปโลดนี่
ไอเมงเก็บอยู่ข้างนอกแหละนะ ไอ้กางเองใส่กางเกงมาไม่เหมือนชาวบ้านเขา
เออ
เดี๋ยวมันไอ้นี่
ขาหนูลายหมดแล้วหนูเปิดดู
มันรูดน้ำนะมันเป็นน้ำ เองเก็บไปข้างนอกก็พอ งามบอลหนูเพียน
งาม
เข้ามาไหม
ฮะ
พี่พินเคยกินไหมเนี่ย
พี่ไม่เคยกินแต่พี่จะกินวันนี้แหละ
ก็กินสิ ถ้ากินแล้วจะติดใจ
เห็นแต่เขากินไงเห็นแต่ ปีที่แล้วว่าจะมาเก็บก็ไม่ได้มาไง
หนูกินสองสามรอบแล้ว
เหรอกินสองสามรอบแล้วเหรอ
พี่มิ้นว่าอร่อยป่ะ
อร่อยอะเมื่อก่อนมันน้อยเนาะ
เออ
ยิ่งน้อยยิ่งอร่อยพี่
อืม
ไปเก็บกับพี่ยาอยู่ไอ้ที่อะไร สระว่ายน้ำอะ
แอบเก็บของน้องเมย์เนาะ โอ้
เน่เน่เน่แอบดูคนนะถ้าคนมาบอกพี่แล้วก็พากัน
มันคือยังกินได้บ่ได้
อืม
เห็ดอะไรวะเต็มขอนเลย
เราเข้าไปไม่ได้แล้วนะเจ็บขา
กินได้ไหมพี่พี่ยา
เดี๋ยวก่อน
อืม
กินได้ปะตาก็เก็บไปทั้งเทิงกับแง้มหาเก็บหูหนู
มันจะอยู่ข้างในอ่ะสวยอ่ะ
ไปไปเดิน
ข้างในมันจะสวยเห็นไหม
ข้างหน้าก็มีอีก
นั่นสิขนาดมาสี่เจ้านะดูสิเต็มตะกร้าทุกเจ้าเลยอ่ะเห็นไหม เต็มตะกร้าทุกเจ้า
เอาไปอัดซองฟีดไว้ กินได้ เออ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  เออเออ
จะพาเข้าไปข้างในนะทุกคน
เป็นขอน
ยิ่งลึกยิ่งเยอะดูสิ
อะไร
ดูสิอวบๆทั้งนั้นเลยเห็นปะ
เก็บไปเก็บไปน้องพิน ไปโลดพวกเจ้า
จะลองกินดูสิปีนี้เป็นยังไง เห็นแต่คนอื่นเขากิน
กินแล้วจะติดใจค่ะ
กินแล้วจะติดใจ ใครที่ว่าอยากจะเก็บ อะไรนะเบียร์เหรอผักเบียร์ยอดเบียร์
ยอดเบียร์
ก็ไปเก็บได้นะช่วงนี้กำลังออกเลยเนาะ
จ้ะ
ช่วงนี้กำลังออกเลยถ้าเกิดไปเก็บก็ไปเก็บวันนี้พรุ่งนี้กำลังออกเลยสวยๆถ้าเกิด แถวบ้านใครมีนะมีป่านะ
มันไม่ได้มีทุกป่าด้วยแจ้ง
ฮะ
ไม่ได้มีทุกป่า
มันก็ไม่มีทุกป่าไง เนี่ยแต่ถ้าเกิดใครที่เห็นแบบนี้ก็สามารถกินได้ไงก็เอาไปเก็บ เก็บได้
งามบ่
ไปบุบกอีกเนาะถ้าเป็นเพื่อนสาวซักที่ไปบุบก
มันดูสิดูสิดูสิ ยอดอ่อนๆดูยอดมัน ภาพอาจจะสั่นนะคะเพราะว่าทั้งเก็บทั้งถ่าย ก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะอยากจะให้ดู เนี่ย ก็สนุกเก็บไปด้วยกัน โอ้ยตายตาจะกลับบ้านแล้วนี่สนุกเก็บกันใหญ่เลยสองคนสี่คนนี่ เดี๋ยวพาไป พามาเก็บปันอื่นอีก ต้องกินสดๆมันถึงจะแซ่บ
โอ๊ยบ่ได้เนาะ อ้าเหี่ยวไป
โอ้สะออนอีหลีว่ะ หลายเยอะแยะนั่นนี่
บ่มีคน
อย่างวะ
น้อยน้อยนะ มีคนเที่ยว มีแต่คนไทยที่อยากกิน
เจ้าก็เก็บเดี๋ยวยอดยอดไอ้ไอ้อวบไม่เก็บเออ
มันอวบดีเนาะยอดเนาะ ดูสิ
โอ้ยกินมาเลยว่ะ กลับบ้านแล้ว คุณนายนี่นัดแม่นเหรอบ่ายสอง
ฮะ
พี่ยามีนัดบ่ายสองเหรอ
จ้า อยู่บ้านพี่รอก็ได้นี่พี่ไปไป
ว้าย